มื้อนี้นะครับผมเฮากันอยู่ที่ อีลามาร์เก็ตนะครับทุกคน มื้อนี้คุณแม่กสิพามา ซื้อแนวไปเฮ็ดขนมจีนนะครับ วันนี้เป็นวัน เข้าพรรษา
ทำขนมจีนให้ลูกๆค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินขนมจีน
<laughs>
สูตร
ขนมจีนมื้อนี้เราก็ได้ไก่ได้นี่บักพริก น้ำยาไก่บ่มื้อนี้
น้ำยาไก่แล้วก็น้ำยาป่า
มีเลือดใส่บ่แม่
มีค่ะ
เลือดนี่เฮาเอาเลือดเฮาหรือเฮาเอาเลือดหยัง
เอาเลือดไก่เจ้าลูก
<laughs> บ่เลือดไก่บ่ <laughs> คือแม่นปาดเลือดเฮา
จะเอาเลือดเท่าถั่ว
ตอนนี้เฮาก็เริ่มสิได้ปาดเลือดเจ้าของแล้วนะ
เริ่มเราจะเริ่มจะไม่มีเลือดแล้วใช่ไหม
เลือดแล้วเฮาเริ่มเป็นสีดำแล้วตอน
เอาผักด้วย ผักลวก
ผักก็สิเป็น ผักกินกับบ่นี่ ผักกะหล่ำ
มีถั่วงอกมีกะหล่ำ มีสะระแหน่ พริกแกง
เชิญเลยครับไปเลยเด้อครับ เลยไปเลยครับ
แกง
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเนาะ
สูตรลับ
สูตรลับบ่เปิดเผยได้พี่น้องเพราะว่า
สูตรลับเด็ด สูตรลับของนี่
เฮาอาจสิบ่ได้ให้เบิ่งเบิดซุอันนะครับว่าเฮาเอาหยังแหน่แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือ ผงชูรส
ผงนัวผงนี้
อย่าว่าใส่เบิดซองเลยได้นี่ หม้อนึงนี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
มื้อวานลงคลิปตำบักหุ่งไปเขาเจ้าว่าผมสิบ่รู้เบิดบ่พระเอกเดียวตำบักหุ่งก็ว่า
ใส่เยอะ
ใส่ผงชูรสสองรอบเนาะเอาขึ้นนี่เนาะ เอ้ยกะทินำนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ติดโฆษณาเนาะ
บ่ เขาบ่ให้เบิ่งนะเพราะว่าโฆษณาบ่เข้า
มีผักอะไรมั่งของเราพุทธ
เอาผักอย่างแหน่ไปนี่เด้เลือดนี่เด้
มีเลือด เอาเลือดไก่
สักอันเอาหลายๆโหลดเลือดเนี่ย10 บาทนึงบ่นี่ คือถูกแท้
คนละ 10 บาท
10 บาทเองนะครับพี่น้อง เลือด เป็นขนมจีนนะครับพี่น้อง กินเบิดหอนะครับมื้อแลงสนับสนุนโดยน้องชัย น้องไส้นะครับ
ดูขนมจีน
แดนสาวแห่งบ้านตองหา เลี้ยงขนมจีนเฮ้ามื้อนี้เป็นบุญเป็นงาน เพิ่นไปถืออัน แห่บุญแห่เทียน
ใส่เขาจะได้เอาหมดละกัน
บ่มีอันใหญ่บ่
นี่เละที่เหลือ
หรือเฮาก็เอาอันใหญ่อันนึงไปโลด แล้วก็เอาอันน้อยนำจัก3 4 5
พอไหมล่ะ
เพราะเป็นคนเยอะอยู่นะแม่
ยกมาคนเดียวอยู่เด็กมันชอบกิน
10 บาทนึงดอกเอาหลายๆโลด เอาอีกจักอัน 2-3 อันเนาะ 10 บาทนึงได้พี่น้องถือ นี่นะคะ อีกรถเนาะ
สะระแหน่มีแต่
สองอันเนาะ เป็นหาพอดีเนาะ พ่อละ พ่อติ <laughs> แต่ละคนให้กินหลายบ่เอาอีกบ่
อีกเลย
เอาอีกจักอันสองบ่ เอาสองอันเหรอแม่ นี่ครับอีกสองอัน อันนั้นผักอะไรพ่ออยู่บ่ผักกันนะกินกับบ่
หมดแล้ว
ไม่เอานี้แท็กอีตูนั่น กินกับแสบด้วยเนี่ย
เอาอีตูเขาคือมีอยู่ มันจะไปตัดเอาของเราที่สวน
มันจะพอไหม
พอ คนนี้ค่อย
ผักอีตู นี่เนี่ยกินกับข้าวปุ้นนี่ย่ำพอดีเลยนี่ย่ำข้าวปุ้น
เหล้า
เออน้ำยาล่าวใส่ผักซี่
ไปทำ
ผักซี่เขายังผักซี่ไม่มีกัน
น้ำยาปลาต้ม
เออ
อันนี้ชอบนะคะแม่ทุกวันนะคะ
มีแต่น่าดูถือไปพี่น้อง อยู่ที่ลามาเกรตนะฮะทุกคนณบ้านหนองไซของเฮานะครับตอนนี้ พี่น้องตอนนี้เฮากะ ถึงว่าลาสุดท้ายของการ เฮ็ดน้ำขนมจีนแล้วนะแม่ตุก แล้วไปนี่แล้วไป
แล้วจ้าพร้อมกินพร้อมกิน
พร้อมกินแล้วบ่พร้อมชมหรือยังทุกคน
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วยั่วๆเลยจ้า น้ำยาไก่กะทิยั่วๆเลยจ้า
ป้าเป็นตาแสบโพด กินเบิดวงบ่นี่คือหมอใหญ่แท้ มันเป็นตาแสบแท้
ผู้ใดบ่แสบไปนอนโรงพยาบาล
เฮ้ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่นะบ่ได้มีสำนีเด้ป้าด
ผักกะลังกา
ผักอลังการขนมจีนอลังการ โอ้ปื๊ดพุ่นนะ มีหอดทั่วงอกกาลำ ผักซีบ โหระพาผักอีตู หอมใบม่อนโอ้ย บ่อึดแต่ผักเนาะเป็นตาแซ่บคัก
แซ่บแล้วแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อไป
มากินน้ำกัน
บ๊ายบาย